สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พบกับช่อผกาคนบ้านๆ จ้า มื้อนี้ช่อสิพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเรือบินจ้า ก๋วยเตี๋ยวจ้ากับพี่น้อง ผัดไทยจ้า มื้อนี้กินข้าวนอกบ้านเด้อจ้าพี่น้อง ผักหลายๆ ก็ละจ้า
แม่น้องไปนั่งตรงนู้น
แซ่บๆ เหมือนกันเด้อจ้า ใช่ ฮ้อน ใหม่ๆ พี่น้อง เดี๋ยว ฮ้อนๆ พี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่อผกาคนบ้านด้วยจ้าพี่น้องจ้า